สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้าทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะ พี่น้อง สบายดีกันเนาะจ้า พี่น้อง คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะ ก่อนอื่นยายต่อมก็ขอฝากพี่ฝากน้องในเด้อจ้าชมช่องน้อยๆของยายต่อมในเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อ สิได้ เพื่อมีคลิปดีๆมีสาระเนาะค่ะเนาะจังใดก็แม่นบ่อันนี้ก็ยายต่อมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องน้อยๆในเด้อค่ะ มื้อนี้อัน ยายต่อมมาสิปอกมังกรให้หลานจ้ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อจ้า ว่าสิปอกแก้วมังกรใส่ตู้เย็นไว้ให้หลานจ้า ผู้หนึ่งเพิ่นมักผลไม้หลายยายต่อมซื้อมังกรมาสองหน่วย <laughs> ว่าสิปอกใส่ตู้เย็นให้เพิ่นค่ะ มาเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อจ้า ผู้ใดยายต่อมบ่ทันเอาขนมไปฝากก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้า เดี๋ยวยายต่อมสิทยอยไปหาพี่หาน้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิให้ช่อง บ้านร้องไปเนาะค่ะเนาะ ยายต่อมก็สิทยอย เอาที่ได้เอาบ้านร้องล่ะไปค่อยสิได้ไปเร็วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งมังกรกันเลยค่ะ พี่น้องปอกผลไม้มังกรไว้ให้หลานเนาะค่ะ สองหน่วยนี่ ยี่สิบห้าบาทค่ะพี่น้องโลหนึ่งพอดีพอดี โลละยี่สิบห้าบาทจ้า ซื้อมาปอกใส่ตู้เย็นให้หลานค่ะพี่น้อง เป็นพันธุ์นั่นแหละแหละพันธุ์ม่วงเนาะ ปอกใส่จานไว้แช่เย็นๆไปเพิ่นเลิกโรงเรียนมากะ ก็ได้กิน มักผลไม้หลายผู้น้อย แล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้ให้ จานก็บ่ได้ย่างไปเอา มันอั่นอยู่คนละห้องกันจ้ะพี่น้อง เทิงย้านหลานตื่นย่างไปก็ได้ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้ไว้เอาก่อนเดี๋ยวค่อยย่างไปเอาจานมาใส่ อันผิวข้างนอกยายต่อมก็ล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ จีดจีดเอาจีดแล้วก็เพิ่นหยิบกินเป็นคำๆเอา มันค่อยบ่ได้นี่ยากแต่ก็วางใส่จานไว้เลยค่ะพี่น้อง แบบง่ายๆ ใส่จานแล้วก็ไปไว้ในตู้เย็นให้เพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็สิได้กิน แฮ่งคือเมียหลายหลายเด้อพี่น้องเลิกโรงเรียนมานั่นน่ะ ถ้ามียายมีหยังกินบ่เพิ่นว่าเด้ มื้อนี้ก็สิปอกกันนี่ล่ะ ซิมเบิ่งว่ามันหวานบ่ค่ะพี่น้อง หวานดีจ้ะพี่น้องหวานดีจ้ะ หวานฉ่ำ เอาล่ะคลิปนี้ก็ ยายต่อมก็สิขอฝากพี่ฝากน้อง ไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ความเจ็บได้อย่าไข้ความไข้อย่าได้มี ความเจ็บอย่าได้มีความไข้อย่าได้มีเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขๆลาภๆ <laughs> เว้ากันตำหน้าตำหลังเนาะโอ๊ยเฒ่าแล้วเฒ่าเลยอีหลีเด้อคนเฮานี่ก็ได้จะแม่นพี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าโชคหมานร่ำรวยนะคะ